สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ ความสุข is here เขียนโดยอาคิระ อุเอนิชิ แปลโดยโชเดียมามุติพงศ์ค่ะ จากสำนักพิมพ์ฟรีไมล์นะคะ เวลาที่เราประสบพบเจอกับความเครียด แค่ได้เหม่อมองความเขียวสดใสของต้นไม้ดอกไม้เนี่ยก็เชื่อว่าจิตใจเราก็คงจะชุ่มชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ กับเวลาที่เราได้เล่นกับน้องหมาน้องแมวนะคะ ความเครียดทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนมลายหายเป็นปลิดทิ้งนะคะ ก็คงจะเหมือนกับหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ผู้เขียนเนี่ยเขามีภาพประกอบเป็นรูปแมวหน้าตาน่ารักน่าขย้ำทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับคำพูดที่ช่วยเพิ่มพลังบวกในใจของเรานะคะ โดยผู้เขียนคุณอาคิระเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะสามารถเพิ่มพลังบวกให้กับจิตใจเราได้นั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีสามอย่างต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ใจที่มีความกระตือรือร้น หมายถึงมีความหวังและลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่ ข้อที่สอง ใจที่เต็มไปด้วยสุขนิยม หมายถึงคิดแบบมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ผ่อนคลายค่ะ ข้อที่สาม ใจที่คิดคำนึงถึงผู้อื่น หมายถึงให้ความสำคัญต่อคนอื่น มอบความสุข แล้วก็ความยินดีต่อผู้อื่นนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเรานำหลักการทั้งสามข้อใหญ่ๆนี้นะคะ มาตีแผ่เป็นวิธีการที่จะสร้างความสุขหรือสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังบวกเนี่ย คุณอาคิระเขาก็มีไว้ในเล่มนี้ถึง สี่สิบแปด วิธีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าคุณอาคิระเขามีคำแนะนำอย่างไรบ้างเพื่อให้ชีวิตเรามีพลังบวกค่ะ ข้อแรกค่ะ จงอภัยให้ตัวเองที่มีแต่ข้อเสีย ให้อภัยตัวเองที่มีแต่ข้อผิดพลาด เพราะการให้อภัยเนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักรักตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สอง ถ้าอยากเพิ่มความสุขให้กับชีวิตเนี่ยก็จงสังเกตสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ไม่ชอบ จากนั้นเนี่ยให้เพิ่มสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วลดสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบออกไปจากชีวิตนะคะ ข้อที่สาม ถ้าเราขีดเส้นให้กับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ หรือมันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันสำเร็จ มันก็จะสำเร็จ เพราะทั้งหมดนี้คือทฤษฎีแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ จงสานสัมพันธ์กับตัวเองให้เหมือนกับที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนสำคัญค่ะ คนที่ละเลยไม่ใส่ใจตัวเองเนี่ยนะคะ จะไม่ได้รับความรักจากเทพเจ้าแห่งความสุขค่ะ ข้อที่ห้า ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธหรือเกลียดตัวเอง การที่ตัวเราในตอนนี้ไม่เป็นอย่างที่เราคิดฝันนั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ เพราะเรากำลังอยู่ระหว่างทางที่กำลังเติบโตนั่นเองนะคะ ข้อที่หก เมื่อไหร่ที่ไม่มีความมั่นใจก็จงสร้างมันขึ้นมาค่ะ เพราะถ้าเราสั่งตัวเองนะคะว่าจงมั่นใจชีวิตก็จะสดใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่เจ็ด ก่อนสิ้นสุดวันในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ให้ลองชื่นชมตัวเองที่เราได้พยายามมาแล้วทั้งวันนะคะ ถึงจะไม่มีใครชมเราแต่การที่เราชื่นชมตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองได้ในสักวันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เล่มนี้บอกตรงๆค่ะว่าตั้งแต่เปิดหน้าแรกเห็นหน้าน้องแมวแล้วเนี่ยนะคะ รอยยิ้มเนี่ยต้องมาแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าอ่านต่อไปเรื่อยๆนะคะ หัวใจก็จะยิ่งพองฟูด้วยความสุข เพราะมุมมองที่เรามีต่อปัญหาหรือต่อตัวเองนั้นมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ นี่คือหนังสือที่จะสามารถเรียกหาความสุขได้ทุกครั้งที่เปิดอ่านค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ